ช่อง STRIKAR มี เฟซบุ๊คแฟนเพจ แล้วนะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจและกดติดตามกันด้วย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Beasts of Bermuda กันอีกเช่นเคย แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมารับบทเป็นเจ้าโมซาซอร์นะฮะ โมซาซอรัส สัตว์เลื้อยคลานทะเล ที่มีความใกล้ชิดกับตัวเหี้ยหรือว่าตัวเงินตัวทอง แล้วก็งู เรียกได้ว่าเป็นญาติกันเลย เป็นเครือญาติปู่ย่าตายายกันเลยนะ โอเค เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันฮะสำหรับคนที่ถามว่าอะโครไปไหนเนี่ยอะโคร part ที่แล้วไปไหนเนี่ยโอ้ผมจะบอกว่ามัน bug ตาย ก็เลยแบบย้ายมาเล่นตัวนี้เพื่อแบบจูนอารมณ์ซะก่อนนะตอนนี้ อุ๊ย เจอซาก ดีเหมือนกัน เพิ่งเกิดมาก็ได้ซากแล้วแบบนี้ก็โอเคนะ เราจะไปกินซากนี้ อู้อันใหญ่ด้วย ทานแล้วนะ ถ้ามีซากใหญ่ๆแบบนี้ไม่แน่ใจว่า ตอนน้ำขึ้น เอ้ย ตอนน้ำลดเนี่ย มันมีคนฆ่ากันตรงนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะมีตัวอื่นที่ฆ่าเจ้านี่ แต่ผมคิดว่าเราจะกินเจ้าซากนี้ ให้มันหมดไปเลยเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหอบไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวอื่นได้กลิ่น แต่ว่าเราก็จะมีอาหารเต็มท้องไง แต่ก็ต้องแลกด้วยกับ comfort ที่ลดลงนะฮะ ถ้า comfort ลดเยอะ เลือดเราก็จะลดด้วย ยังกินต่อได้อีก เอาให้หมด เอาให้เกลี้ยง น่าจะหมดแล้ว โอเค เดินทางกันต่อ หาที่ที่มันปลอดภัย คิดว่าน่าจะเข้าไปตามหมู่เกาะนะฮะ ด้านหน้ามีหมู่เกาะ ที่ไดโนเสาร์มันจะอยู่กัน ด้านหลังนี่ว่าง โอเค ไปด้านหน้า โอ้ บริเวณนี้มันช่างสวยงามจริงๆ เป็นต้นกล้วยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าน้ำจะลด แล้วก็ถ้าหากว่ามันลดแล้วก็ตรงนี้จะแห้งหมดนะฮะ นี่รวมไปถึงด้านล่างตรงนี้ด้วย มันจะแห้งหมดเลย เราจะเกยตื้น ผมต้องหาที่ที่มันโอเคกว่านี้ ที่ที่มีสาหร่ายก็คือเป็นน้ำลึกนะ น่าจะโอเค น่าจะอยู่ได้นะ ตอนนี้ก็อิ่มเหยื่ออยู่นะ ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ท้องอ้วนเลย ก็จะว่ายช้านิดหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีเหยื่ออะไร เราจะว่ายไปข้างหน้านะ แล้วก็หาที่ที่มันลึกๆที่มีสาหร่ายแล้วก็มีปลา เผื่อบางทีไม่มีเหยื่อเนี่ย เราก็ยังกินปลาได้อะ เจอว่ะเจอว่ะ ทีเล็กทีเล็กทีเล็ก ทีเล็กตัวเล็กด้วยยังไม่โต งำโอ้ยโดนมันกัดด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนจะไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไปคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนมีเรื่องจะบอกเฮ้ยไม่ตายมันจะหนีแล้วจะหนีแล้วจะหนีแล้วโอเค โอเคยังได้ยังได้ นึกว่าจะหนีไปได้ ได้เนื้อแล้วแต่ว่า เรายังอิ่มอยู่เลย แดกฮะด้วยความตะกะ ด้วยความตะกะความตะกะนี่มันอะไรกัน กินให้หมด อย่าให้เหลือซาก ไม่เหลือไว้ก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีตัวอะไรมาไล่ตามเราเนี่ยมันจะวิ่งไม่ทันมันจะว่ายน้ำหนีไม่ทัน มันหนักอะ่ะโอ้ตอนนี้อ้วนมากเลยฮะเป็นพายุละ ดูสภาพดิโอ้โหว่ายโคตรช้าเลย เอาวะไม่น่าจะมีใครมา ไปกินดิแดกให้หมด ถึงจะปวดท้องคอมฟอร์ตลด ก็จะแดกเสียดาย หมดแล้วเรียบร้อย ตายทีนี้ ตรงเหลืองๆที่เป็นรูปโครงกระดูกนะที่เป็นสีเหลืองก็คือ comfort ของเรานะถ้ามันลดเป็นสีแดงปุ๊บเลือดเราจะลดเลย แต่ตอนนี้มันยังเป็นเขียวๆเหลืองๆอยู่นะก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าเราโคตรอ้วนเลยตอนนี้ อ้วนแบบ เต็มพิกัดโอ้ย อืดสุดๆเลย นี่ผมว่ายปกตินะมันช้าลงมากเลย โอ้โห อิลาสโมว่ะ แต่ว่ามันไวมากเลย ไม่ทันว่ะดูทรงละ เดี๋ยวเราลองตามดูนะฮะโอ้โหมันกระโดดขึ้นน้ำด้วยโอ้โหมีโชว์ เรานี่แบบ <laughs> ดูตัวเองโอ้โหสภาพ ไม่น่าจะทันนะเขาเพลียวมาก เฮ้ยจะไปไหน โอ้โห เอาหาย มองหลังแป๊บเดียวหายเลย ไปแล้วไปแล้วอิลาสโมกู อดแดกเพราะความอ้วน ต่อไปจะกินให้มันพอดีละ สาหร่ายตรงนี้กินไม่ได้เลยนะถ้ากินได้คงจะดี ผมจะได้ไม่ต้องไป โอ้โห เฮ้ยหลบลงไปดิเฮ้ยเฮ้ยเลื่อน โอ้ยลงยากลงยาก โอ้โห ตามอิลาสโมมาเจออีกโม นี่มันบักส้มโอแตงโม อันนี้มันโมซาซอ โอ้โห เฮ้ยไม่เห็นเรานะเนี่ย ถ้าเราเคลื่อนไหวนะฮะโมซาซอมันจะมี skill พิเศษก็คือมองเห็นถ้าเกิดว่า up มานะอันนี้ผม up มาผมจะมองเห็นสัตว์ที่เคลื่อนไหว ตอนนี้ผมไม่เคลื่อนไหวนะมันเลย ว่ายผ่านไป แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ ต้องรอไปให้จริงก่อนเราค่อยเพ่นหนี ไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ ไม่ยุ่งตรงนี้อีกแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ที่น้ำลึกแล้วก็มันเป็นที่น่าอยู่นะแต่มันมีคนครอบครองแล้ว เราจะไม่ยุ่งดีกว่านะผมไม่ไว้ใจใครเพราะว่าผมเคยโดนกิน พันธุ์เดียวกันกินมาแล้วเนี่ย มีแบบหลอกกินด้วยหลอกคุยแล้วกินอ่ะก็มีนะเกมนี้ อาจเรียกได้ว่าแบบ ถ้าเอาไปเทียบกับเกาะไดโนเสาร์นะถ้าเกิดว่ากรุ๊ปกันแล้วหรือว่าคุยกันแล้วเนี่ยเขาจะไม่กินกันนะเขาจะมีมารยาทแต่อันนี้นี่ มันมีบางคนนะที่แบบไม่น่าไว้ใจ ตอนนี้เราเจอเข้ากับฝูงกินพืชนะฮะมีคอยาวแล้วก็มีพาราซอด้วย มีตัวลูกนะฮะพาราซอตัวลูก อยากกินจังเลย แต่ว่าขึ้นไปกินไม่ได้ ก็คงต้องรอน้ำขึ้นนะฮะไม่งั้นก็รอมันลงน้ำเพราะว่าผมไม่ได้อัพ skill เกี่ยวกับการที่จะคลานบนบกได้เร็ว จริงๆมันมีให้อัพนะแต่ผมไม่ได้อัพ ผมเน้นมาสาย เอาชีวิตรอดไง แต่ว่าตอนโตเราก็อัพได้นะตัวนี้ลงน้ำแล้วว่ะ ไม่น่าจะไม่ทันว่ะ มันเป็นช่องเล็กๆแคบๆอ่ะ ไม่ได้อ่ะเสียดายจังเลย เฮ้ยมีคนลงน้ำมีคนลงน้ำ มีตัวลงน้ำว่ะ พาราซอ อุ้ยไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่ จะได้ไหมเนี่ย ของ่ำหน่อยโหเอ้ย เสียงอะไร เสียงมันกระดูกแตก ในเสียงพาราซอนะฮะ น่าจะโดนเรากัดไปอย่างแรงเลยเมื่อกี้ แต่ว่าเสียดายเราไม่มีท่าดึงอ่ะถ้ามีท่าดึงอ่ะจบเลย เฮ้ยชีวิตของฉันนี่ก็ลำบากลำบนนะช่วงนี้ ไม่มีอาหารให้ล่าเลย พอหมดละหุ่นดีแล้วตอนนี้ กินแต่ปลา เขาบอกว่ากินปลาแล้วหุ่นดีหุ่นดีจริงนะตอนนี้ไม่อ้วนเลย กินปลา ไปเรื่อยๆแหละ ก็ไม่มีอะไรจริงๆนะในทะเลเนี่ย พาราซอแล้วก็พลาด นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยมันจะเป็นถ้ำเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เอาให้ชิบหายแล้วตอนนี้ ติดเฮ้ยติด อ้าวจะออกไงเนี่ย บั๊กอีกแล้ว บั๊กอีกแล้วเหรอ ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ไปแจ้งแอดมินนะในเซิร์ฟ Tigrinum Realism เนี่ย Soft Realism ก็ปรากฏว่าเดี๋ยวเขาคงมานะเขาตอบมาว่าเดี๋ยวจะมาแก้ให้ ไม่รู้จะมาตอนไหนเนี่ยน้ำจะหมดแล้วฟองอากาศเนี่ยลมหายใจจะขาดแล้วตอนนี้ คงต้องได้แต่รอต่อไปนะฮะ ก็คงจะไม่ตายหรอกมั้ง เย้ย ใช่แอดมินปะเนี่ย เอ้ยทำไมรุนแรงกับ ลูกเซิร์ฟอย่างงี้วะ โอ้โห นึกว่าจะกินกันซะละ โอเคไงก็ขอบคุณมาก Thank you so much loving you too much so much very much right now โอ้อิสรภาพ และเขาก็จากไปและ ไม่เติมอาหารให้หน่อยเด้อ ใจร้าย แต่ก็เขาได้ปลดปล่อยเราออกมาเนี่ยเหมือนกับปลดปล่อยอสูรออกจากการปิดผนึก และเราก็กลับมากินปลา กินปลาชีวิตดีดี แต่จะดีกว่านี้ถ้ามันเป็นซี่โครง ตัวนั้นเป็นคอยาวนะฮะ โอ้น่าจะอยู่กันหลายตัวโอ้โห ค่อยๆ render ออกมา น่าจะประมาณ4ตัวนะฮะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ไม่ไหวอ่ะ กินปลาอีกแล้ว กินแต่ปลานี่แหละ กินปลาแล้ว หุ่นจะดี อย่างที่เคยเป็น อร่อยกับปลา ปลาซาดีนจาก ธรรมชาติ ปลาซาดีนหรือปลาแมคเคอเรล เฮ้ย ตรงนี้นี่เป็นที่ที่ปลาชุมนะฮะสามารถ รวมตัวกันเพื่อ คุยเรื่องงานได้อันนั้นมันประชุมเจ้ย โอ้โหโผล่มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยอย่า โอเค เฮ้ยมันไม่ฆ่าเราอ่ะ เฮ้ยมันจะไปไล่พวกนั้น เฮ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ ของฟรีของฟรี เฮ้ยตบตบโอ้โหตบแล้วมันไปกองอะไรตรงนั้นวะเนี่ย <laughs> ไอ้พวกอาเพโท ทำไมตัวมันกองกันแบบนั้น โอ้ เอฟเฟกต์ โคตรดัง เอาโมซาโมซาตัวเดียวไหวอะ เฮ้ยโมซาจะไปกัดลูกอะ โมซาโมซายังไง โมซาไม่เข้าตอนนี้ โอ้โหกูว่าพวกมึง โอ้โห เอฟเฟกต์ดังมาก ตบกันเองมากกว่ามั้งเนี่ยโมซาไม่ทำอะไรเลย อาไปโทตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนจะเป็น ลูกชิ้นกองกันอยู่ในทะเล ตัวติดกัน ยังไงยังไงโอ้เข้าไปกัดแล้วได้ไหมมีคนตายไหมเฮ้ยทำไมตัวนั้นมันกิ้งวะ ตายเหรอ มีคนตายไหมเนี่ย ต้องรอชม เฮ้ยตัวขาวตัวขาว ตัวขาวโอ้โหโดนตบโดนตบ จริงก็อยากเข้าไปช่วยนะแต่ว่า เหมือนจะเป็นภาระมาเข้าไป เรายังไม่โตนะ กลัวเข้าไปแล้วแตก ตอนนี้ เหมือนจะพยายามขึ้นไปบนบกนะตัวนี้เราจะกัดไม่ได้วะ มันกันไว้ดีมากเฮ้ย มีเนื้อแล้วว่ะ เฮ้ยตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง เฮ้ยของเขาของเขาให้เขากินก่อน โอ้โห ขึ้นเบาๆก็ได้ เสียงโคตรดัง เฮ้ยมันเอาไว้ให้เราอ่ะ เอาเศษเนื้อไว้เราอ่ะ ขอกินหน่อยแล้วกัน โอเค ขอชิ้นเดียวพอ กลัวมันกัดยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่ ไม่น่าจะกัดเรามั้งถ้ากัดเราคงกัดไปตอนแรกแล้ว โอเคเมื่อกี้เขาก็ได้เชิญเราเข้าตี้นะฮะแล้วก็ เข้ามาอยู่ในถ้ำด้วยกัน เขาบอกว่า เรามอบ comfort ให้กับเขาด้วย ถ้าอยู่ด้วยกันนะฮะว่าผมอัพมา โอเค อย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันได้โอ้โหตัวใหญ่โคตรๆเลย แบบว่าใหญ่กว่าเราเป็น2เท่าเลยนะ เอาละเว้ยเขาจะไปล่าอีกแล้วว่ะ เราก็ไป ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันหน่อย มีคอยยาวด้านบนนะฮะที่กำลังว่ายน้ำ จะเป็นอย่างไร ถ้าเข้าได้ก็จะเข้านะฮะแต่ว่า ผมว่าอาจจะเข้าไม่ได้ว่ะ โอ้โหมันฟาดหาง มันฟาดหาง เอากัดกัดกัดได้ดิดึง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 อย่างนั้น เพื่อนมันมาเพื่อนมันจะมาช่วยเหรอ คอยยาวโคตรตัวใหญ่อะ จะไหวเหรอ ยังไงฮะยังไง โอ้โหอีกตัวมาละ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหว่ายน้ำโอ้ถึงกับหนีเลย เฮ้ยยังไงยังไงยังไงโอ้มาสอง มาสอง โอ้มันคูใหญ่เลยเฮ้ยตัวนี้โอ้โหไปกัดสองตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ อุ้ยเสียงกระดูกใครอะ โอ้โห ยังไง ไม่ได้ว่ะเสียดาย มันฟาดหางใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูเพื่อนหน่อยดิ โอ้โห ไปไปเอฟเฟกต์พวกนี้มันโคตรดังเลยรำคาญ มีอาการบาดเจ็บเลยนะฮะตอนนี้ เขาบอกว่าให้เรานี่ ไปอยู่ใกล้เขาแบบว่า <laughs> ใช้คำว่าคอเคลียร์กันเลย วิธีนี้ก็จะช่วยเพิ่ม comfort เนี่ยทำให้โตเร็วแล้วก็ฟื้นฟูเลือดเร็วด้วย ไปเว้ยมันเอายก3ว่ะ ไม่หลับ เพื่อนเราเนี่ยมันจะล่าให้ได้เลย ยก3ก็มา โอ้โหไอ้นี่มันก็ขยันว่ายน้ำจังเลยวะ เสียงดังอ่ะ มันก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมานะพวกนี้ เพื่ออะไรวะเนี่ย เอาเว้ยเพื่อนเราจู่โจมแล้ววะ เดี๋ยวจะเข้าไปช่วยนะแต่ต้องระวังด้วย ต้องหาจังหวะดีๆ เพราะว่าเรานี่ยังไม่โตเต็มที่นะฮะ ไม่รู้ว่าโดนโจมตีไปนี่จะ บาดเจ็บขนาดไหน เอาละมันเริ่มตอบโต้มันจะขึ้นฝั่งกันแล้วเนี่ย มันจะขึ้นฝั่งแล้ววะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมันจะขึ้นฝั่งแล้วเราต้องช่วยวะ ก่อนที่มันจะขึ้นไอตัวเล็กด้านหลังเนี่ย โอ้โหเสียงโคตรดัง เอฟเฟกต์มันจะดังไปไหน อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันได้ขึ้น แค่กูว่ายผ่าน โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เราจะมาต่อกันใน part หน้า สำหรับ part หน้านี่ใครอยากเห็นตัวอะไรนะก็ request กันเข้ามาได้นะก็จะเลือกเองอยู่ดี <laughs> จะพูดทำไม โอเคก็ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์กันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกัน